เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของ พระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริชัยส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดฉายยังไม่อาจมีคำคำไหน บรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของ พระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริชัยส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดฉายยังไม่อาจมีคำคำไหน บรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริชัยส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดฉายยังไม่อาจมีคำคำไหน บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระ องค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน สวัสดีครับทักทายพี่น้องที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำให้ผมได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับพี่น้องผ่านวิดีโออย่างนี้ทุกๆอาทิตย์ก็เป็นพระคุณความรักของพระเจ้าที่เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดพี่น้องครับให้เรามาดูด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าจริงก็จงว่าจริงไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินกว่านี้มาจากความชั่วให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าเวลานี้ที่เราทั้งหลายจะรับฟังพระวจนะคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจไฟวิญญาณของเราที่จะเรียนรู้พระประสงค์ของพระเจ้าผ่านพระวจนะคำของพระองค์ในเวลานี้ฝากมอบเวลานี้ไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดผมจะอ่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดจริงก็จงว่าจริงไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินกว่านี้มาจากความชั่ว พี่น้องครับพระวจนะคำที่ผมได้อ่านไปนั้นเป็นพระวจนะคำตอนสั้นๆที่หนุนใจผมตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาผมใช้หัวข้อในอาทิตย์นี้โดยใช้หัวข้อว่าจริงหรือไม่เป็นสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราเพราะว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ตอนที่พระเยซูทรงสอนเหล่าสาวกและคนที่ติดตาม พระเยซูในขณะนั้นเป็นคำเทศนาบนภูเขา เป็นการสอนว่าในฐานะเราผู้ซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเราผู้ซึ่งเป็นชาวสวรรค์เราจะตอบสนองหรือดำเนินชีวิตในลักษณะไหนพี่น้องครับในตอนนี้ก็พูดอย่างชัดเจนในข้อที่สามสิบว่าจริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่ ผมจึงใช้หัวข้อในอาทิตย์นี้ว่าจริงหรือไม่ เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินแล้วรู้สึกประทับใจอยู่เสมอและอยากจะ เล่าให้กับพี่น้องซึ่งเป็น เรื่องเล่าของ ศิษยาภิบาลท่านหนึ่งในคริสตจักรแห่งหนึ่งที่ใช้โอกาสในการไปเยี่ยมเยียนสมาชิกเพื่อสามัคคีธรรมร่วมกัน เมื่อเขาไปเยี่ยมสมาชิกท่านหนึ่งที่เชื่อพระเจ้าได้ไม่นานและเขาได้ทักทายคุยกันสักพักหนึ่ง ศิษยาภิบาลก็ถามสมาชิกคนนั้นในเรื่องของความเชื่อเรื่องราวในพระคัมภีร์ คุณมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์หรือสิ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์ไหม เขาก็ตอบสบของเขาว่าอ๋อไม่มีข้อสงสัยค่ะหนูเข้าใจดีในเรื่องของพระคัมภีร์ที่ ปรากฏขึ้นและเป็นสิ่งที่หนุนใจหนู และสบก็ถามต่อไปว่าถ้างั้นหนูอธิษฐานเป็นประจำหรือไม่อ๋อแน่นอนสิคะอาจารย์หนูอธิษฐานเป็นประจำอยู่แล้วและสบก็ถามต่อไปว่าถ้างั้นคุณอ่านพระคัมภีร์ประจำไหมเขาก็บอกว่าแน่นอนอาจารย์ฉันอ่านพระคัมภีร์ประจำอ่านทุกวัน ดังนั้นสบจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเวลานี้ให้เราในการที่จะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเพื่อเราจะหนุนใจซึ่งกันและกันผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เขาก็เรียกลูกว่าลูกไปหยิบพระคัมภีร์ให้แม่ที่โต๊ะลิ้นชักทำที่โต๊ะทำงานในลิ้นชักของแม่ให้หน่อยเมื่อลูกไปหยิบพระคัมภีร์จากลิ้นชักมาขณะที่ เดินและจะเอาพระคัมภีร์ให้แม่เขาก็ พลั้งมือทำพระคัมภีร์ตกลงที่พื้นเมื่อพระคัมภีร์ตกลงที่พื้น แว่นตาที่ใช้ในการอ่านหนังสือก็กระเด็นออกมาจากพระคัมภีร์แล้วเมื่อแม่เห็นพระคัมภีร์ เมื่อเห็นแว่นตาที่กระเด็นออกมาจากพระคัมภีร์แม่ก็ร้องด้วยความดีใจว่าโอ้เจอแล้วแว่นตาอ่านหนังสือฉันหามาตลอดทั้ง สองสาม เดือนที่ผ่านมาหายังไงก็หาไม่เจอวันนี้เจอแล้วแว่นตาอ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับเมื่อสบเห็นอย่างนั้นสบก็พูดไม่ออกได้แต่ยิ้มและนึกในใจว่า เมื่อกี้เขากำลังบอกว่าเขาอ่านทุกวันแต่เขากำลังดีใจที่พระคัมภีร์ที่แว่นตาของเขาออกมาจาก กระเด็นออกมาจากพระคัมภีร์ พี่น้องครับ สบอาจจะคิดว่าเขาคงมีพระคัมภีร์หลายเล่มเขาคงไม่กล้าโกหกสบของเขา พี่น้องครับต่อหน้ามนุษย์เราอาจจะสามารถทำเป็นคนที่ขยันทำเป็นคนดีทำเป็นคนที่มีความเชื่อเราสามารถพูดและเราสามารถโกหกมนุษย์อย่างนั้นได้ แต่สิ่งที่เรากระทำไม่ได้ก็คือว่าเราไม่สามารถโกหกพระเจ้าต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเราไม่สามารถทำเป็นคนที่เป็นคนที่ดีได้เราเป็นคนอย่างไรพระเจ้าทรงรู้ว่าเราเป็นคนอย่างนั้นดังนั้นพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบ สามสิบเจ็ดพระเยซูจึงบอกว่าจริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่เพราะว่าพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างสิ่งที่มาสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราดังนั้นเมื่อเราทำอะไรเราจงรู้ว่าเราทำต่อหน้าของพระเจ้าเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเสมอดังนั้นสิ่งที่เราจะตอบสนองในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่าเราจงพูดความจริง พี่น้องครับในการติดตามพระเจ้ามีคำถามที่เราต้องตอบตัวเองเสมอว่าหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเราทำดีแค่ไหนพระประสงค์ที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเราเราตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้าหรือไม่ ถ้าพระเยซูจะเสด็จถ้าพระเยซูเสด็จมาในขณะนี้ เรากล้าในการที่จะตอบ ตอบพระเจ้าไหมว่าสิ่งที่เราทำ หน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้เรารับผิดชอบจนสุดกำลังของเราของประทานที่เรามีความรอดที่พระเจ้าประทานให้ เราทำจนสุดกำลังของเราแล้วหรือยังพี่น้องครับต่อหน้ามนุษย์เราอาจสามารถนี่ไงแกล้งทำเป็นคนดีแกล้งเป็นคนที่มีความเชื่อหรือแกล้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้มนุษย์หลงเชื่อได้แต่เราไม่สามารถหลอกลวงพระเจ้าของเราผู้ซึ่งทอดพระเนตรอยู่ ดูเราอยู่ตลอดเวลาได้พี่น้องครับ เราบางคนอาจจะมีทักษะในการพูดที่เก่งจับผิดได้ยากและเก่งในเรื่องโกหกจนคนอื่นจับผิดไม่ได้ และสภาพสังคมปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นเราจะเห็นคนที่โกหกเราจะเห็นคนที่ ต่อหน้าเป็นอีกอย่างหนึ่งลับหลังเป็นอีกอย่างหนึ่งแม้แต่ข่าวในปัจจุบันเราจะเห็นว่าเมื่อคนหนึ่งทำอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วเขาก็ทำเป็นคนที่ดีแต่เมื่อทุกอย่างที่เขาทำนั้นถูกเปิดเผยเขากลับกลายเป็นคนที่อันตรายที่สุด ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องผ่านพระวจนะคำในตอนนี้เป็นสิ่งที่ผมได้รับพระพรทั้งอาทิตย์นี้ได้อยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้อง คือพูดอย่างชัดเจนในข้อที่สามสิบเจ็ดว่าจริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกินกว่านี้มาจากความชั่ว พี่น้องครับเราสามารถหลอกมนุษย์หรือทำให้มนุษย์หลงเชื่อเราได้ ในบางสิ่งบางอย่าง โดยทักษะหรือความสามารถของเรา แต่เราไม่สามารถหลอกลวงพระเจ้าได้เพราะว่าพระองค์ทรงเฝ้ามองคนของพระเจ้าอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเมื่อเราดำเนินอยู่กับพระเจ้าคือความจริง มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่บอกว่า เราจะรู้ว่าเราเป็นคนอย่างไรเรามีนิสัยอย่างไรก็ต่อเมื่อเราอยู่คนเดียวเมื่อเราอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นหรือไม่มีใครมองดูเราอยู่นั่นแหละคือธาตุแท้ของเราตัวตนที่แท้จริงคือตอนที่เราอยู่คนเดียวและไม่มีใครมองเราในขณะนั้นและสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราสำแดงออกสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มาจากใจจริงมาจากตัวตนเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา นั่นเป็นสิ่งที่อาจารย์ท่านหนึ่งบอกและผม เป็นสิ่งที่หนุนใจผมและเป็นสิ่งที่ตอกย้ำและเป็นสิ่งที่เตือนสติผมในทุกๆครั้งที่รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับในพระธรรมมัทธิวก็เช่นกันในบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดเป็นตอนหนึ่งที่พระเยซูทรงย้ำเตือนคนที่ติดตามพระเจ้าคนที่เชื่อในพระองค์ในขณะนั้นว่าไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามน้ำพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ พี่น้องครับในขณะนั้นมีคนที่ติดตามพระเจ้าเพียงผิวเผินมีคนที่เชื่อพระเจ้าเพียงเพราะจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างพระเยซูจึงย้ำเตือนและเตือนสติในข้อนี้ว่าคนที่ติดตาม แต่ผิวเผินและไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ คนที่ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเราคือพระพระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์เท่านั้นที่ จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้นี่เป็นคำสอนของพระเยซูต่อคนที่กำลังติดตามพระเจ้าพี่น้องครับ เราจงเรียนรู้ในการที่จะพูดความจริงจริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่เพราะว่าเกินกว่านั้นมาจากความชั่ว ดังพระวจนะที่หนุนใจผมและอยากจะหนุนใจพี่น้อง นั้นจงให้เรามีจง ให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเราจะเรียนรู้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่เมื่อมีสิ่งที่ผิดพลาดจงสารภาพเพื่อที่จะแก้ไขเมื่อมีสิ่งที่ดีเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจงพัฒนาสิ่งนั้นเพื่อที่จะให้เกิดผลและเป็นพรมากยิ่งขึ้นพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังชีวิตของเราในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบห้าก็พูดเช่นเดียวกันว่าพระเนตรของพระยาเวห์เฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา พระเจ้าทรงมองดูเราอยู่ จริงก็บอกว่าจริงไม่ก็บอกว่าไม่จงเริ่มต้นที่พระเจ้าผู้เป็นความจริง ดำเนินกับพระเจ้าผู้เป็นความจริงและจบลงที่พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นความจริงขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ในเวลานี้ที่เราทั้งหลายจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงคือดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้าตอบสนองพระประสงค์ของพระองค์ ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันขอการทรงสถิตซึ่งมาจากพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะเป็นคนที่เกิดผลและเป็นพรตามน้ำพระทัยของพระองค์ข้าพระองค์ฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้ใต้ การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ